ต้องทำใจให้ใสๆไว้นะจ๊ะ บุญทุกๆบุญก็จะได้ช่องส่งผล เราอยากให้บุญได้ช่องส่งผลไหมจ๊ะ จงเปิดช่องให้บุญส่งผล ด้วยการทำใจใสๆนะจ๊ะ ถ้าใจเราไม่ใสนี่แปลว่าเราปิดช่อง นี่เนาะไม่ให้บุญได้ช่องส่งผล เพราะฉะนั้นบุญก็ต้องพยายามหาช่อง ดังนั้นณช่วงเวลานี้เราก็ต้องรักษาใจให้ใส ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพึงพอใจ ว่าโอ้บุญนี้เราพอแล้ว พอไหม ไม่พอก็ต้องทำใจใสๆเรื่อยไปนะ นี่สำคัญเนาะ นั่งตามประสาคนมีบุญต้องนั่งให้มีความสุข ตั้งแต่เบื้องต้นนี่นะจ๊ะ หลับตายังมีความสุข นี่นะจ๊ะผ่อนคลายยังมีความสุข แล้วก็นิ่งเฉยๆอย่างมีความสุขนี่เนาะ จึงจะเปิดโอกาสให้บุญได้ช่องส่งผล นี่เนาะแต่เราไปนั่งลุ้นเล่งเพ่งจ้องเนี่ยโอ้ แปลว่าเราไม่ให้โอกาสบุญได้ช่องส่งผลเลยเนี่ย ให้อะไรก็ไม่ทราบ ส่งผลเนาะ แล้วก็ทำให้เราเบื่อ เบื่อแล้วก็นั่งเราฮึดฮัดอึดอัด